สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ จากมูลนิธิ The Man That Rescue Dog ค่ะ วันนี้เมย์อยู่กับ Pin นะคะ เป็นเจ้าของของน้องวินเนอร์แล้วก็แคมปิ้งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Pin นะคะ เป็นเจ้าของวินเนอร์แล้วก็แคมปิ้งที่รับมาเลี้ยงจากมูลนิธิ The Man That Rescue Dog ค่ะ
พี่ Pin เคยมีสุนัขที่บ้านไหมคะ
เอ่อ ปกติก็จะมีสุนัขที่เลี้ยงไว้อยู่แล้วอะค่ะนะคะ ก็คือคุณแม่เนี่ยจะชอบ เอ่อ รับสุนัขมาเลี้ยงจาก เอ่อ ริมทางบ้าง หรือว่าจากที่ทำงานบ้างอะค่ะ
ค่ะ แล้วทำไม Pin ถึงได้เอ่อรับเลี้ยงเอ่อน้องสุนัขจากมูลนิธิของเราไปค่ะ
ก็คือตอนแรกเนี่ยก็กำลังเหมือนกับพิจารณาเพื่อที่จะรับตัวใหม่มาเลี้ยง เพราะว่าตัวที่คุณแม่รับมาเลี้ยงในตอนแรกเลยเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอายุเยอะแล้ว
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็ปีนี้ก็
ค่ะ
สิบสาม ปีแล้วอะค่ะ ก็เลยอยากได้ตัวใหม่เพื่อมาเป็นเพื่อน
แล้วเอ่อลักษณะนิสัยของน้องแคมปิ้งแล้วก็น้องวินเนอร์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็แคมปิ้งก็จะ เอ่อ แต่ถูกรับมาเลี้ยงก่อนวินเนอร์ประมาณ สี่ เดือนนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
เอ่อ เห่า ก็เห่าเก่ง แล้วก็ดุ ดุกับคนแปลกหน้าบ้างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ห่วงพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็แต่ก็ขี้อ้อนแล้วก็น่ารักอยู่
ค่ะ
เหมือน เหมือนก็ยังน่ารักอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ส่วนวินเนอร์นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะ friendly กว่าแคมปิ้งค่ะ แล้วก็เหมือนกับชอบเล่นตุ๊กตา ชอบ ชอบ ชอบกินขนมสุนัขอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
เหมือนกับค่อนข้างที่จะติดพี่ชาย เพราะว่าพี่ชายเนี่ยชอบซื้อ
อืม
นมแพะแล้วก็ขนม แล้วก็รวมถึงของเล่นเนี่ยให้เขา เขาก็จะค่อนข้างติดพี่ชายอะค่ะ
อยู่เป็นมาก <laughs> ค่ะอ่าแล้วตอนนี้ที่บ้านของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Pin มีสุนัขทั้งหมดกี่ตัวคะ
ตอนนี้ก็มี สาม ตัวนะคะ ก็คือตัวแรกก็คือที่คุณแม่เนี่ยรับมาเลี้ยงจากที่ทำงาน แล้วก็แคมปิ้ง แล้วก็วินเนอร์ค่ะ ตอนนี้ก็มี สาม ตัวค่ะ
ค่ะ เอ่อ Pin อยากจะฝากบอกอะไรถึงเอ่อคนที่อยากรับเลี้ยง น้องๆหมาจรไปเลี้ยงที่บ้านค่ะ
เอ่อ ก็สำหรับคนที่กำลังพิจารณาที่จะรับสุนัขจรมาเลี้ยงนะคะ ก็อยากให้ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อที่จะแบบว่าลดประชากรของสุนัขจรลง ก็สุนัขจรเนี่ยเขาก็มีหัวใจเหมือนกัน เขาอาจจะกำลังรอบ้านที่อบอุ่นของทุกคนอยู่ก็ได้ค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมารับสุนัขจรไปเลี้ยงจากทั้ง ทั่วไปริมถนนทั่วไปหรือว่าจาก
ค่ะ
The Man That Rescue Dog ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณครอบครัวของพี่ Pin แล้วก็ตัวพี่ Pin นะคะ ที่รับเลี้ยงน้องวินเนอร์ แล้วก็แคมปิ้งไปดูแลแล้วก็ให้ชีวิตใหม่กับน้องนะคะ
ค่ะ
เอ่อส่วนท่านใดที่สนใจรับเลี้ยงสุนัขของเราติดต่อไปที่ทางเพจ The Man That Rescue Dog ได้นะคะ ส่งข้อความมาหาเราได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย